อยู่ไฟหลังคลอดต้องเป็นคลอดธรรมชาติเท่านั้นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พี่ซิมนะคะ ชุตินชาธนาวดีธนากุลค่ะ พี่ซิมเป็นพยาบาลเฉพาะทางมารดาและทารกแรกเกิดประสบการณ์การทำงาน สิบห้า ปีค่ะ จริงๆ แล้วการอยู่ไฟหลังคลอดไม่จำเป็นเฉพาะคุณแม่ที่คลอดธรรมชาติเท่านั้น คุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดก็สามารถอยู่ได้ค่ะ แต่จะต้องอยู่หลังคลอด สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน และหลังจากที่แผลแห้งสนิทดีแล้วค่ะ สำหรับข้อควรระวังก่อนเข้ารับบริการอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ ก็จะมีในเรื่องการมีโรคประจำตัว การตกเลือดหลังคลอด แผลติดเชื้อ หรือว่าการที่คุณแม่เนี่ยมีอาการไข้หลังคลอดด้วยค่ะ ซึ่งก่อนที่คุณแม่จะเข้ารับบริการกับเรา ทางเราจะมีการสอบถามอาการเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ และระหว่างที่คุณแม่เนี่ยมาอยู่ไฟกับพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ร้านหรือ Delivery ทางพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการเฝ้าระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะสำหรับคอร์สอยู่ไฟนะคะจะมี สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือมาทำที่ร้านได้ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบ Delivery ค่ะ ทั้งจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ สำหรับคุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่ที่มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ถ้ายังมีข้อคำถามสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลย พี่ซิมจะคอยมาตอบคำถามให้ค่ะ ให้พี่ซิมคอยเป็นเพื่อนและคอยเป็นที่ปรึกษาได้ค่ะ